ทำเลสวยๆพวกเขาก็ไปเช่าพวกคุณ เวลาที่เขาไม่ผลประกอบการตก เขาก็ไม่ต่อสัญญาเช่า จำเอาไว้ ใครมีตึกสวยๆใครมีตึกเล็กๆตึกยังไง อย่าให้เจ้าสัวนายทุน มาใช้พื้นที่อันทรงเกียรติของคุณ เราเป็นเจ้าของ ประเทศไทยเสียภาษีเยอะแยะ และนายกตู่กู้อีกเป็นล้านล้าน ประเทศไทยเจ๊งหมด เจ๊งจริง แต่เจ้าสัวเพิ่มขึ้นหนึ่งแสนล้าน ในหนึ่งปี คุณว่าแฟร์ไหม แฟร์ไม่แฟร์พิมพ์มา แฟร์ไม่แฟร์พิมพ์มาเก็บไว้เป็นหลักฐาน เพราะฉะนั้น อหิงสาสิ่งที่ดีที่สุด เจ้าสัวมันกลัวเงิน เงินจะหล่นสักสิบบาทขามันสั่น ขามันสั่น ตอนนี้ได้ข่าวว่ามันพยายามพยายามทุกอย่างที่จะไม่ให้ผมพูดเรื่องนี้ แชร์ไปที่ ซี พี แชร์ไป เปิดกลุ่มแชร์ให้ผม โกรธมากนะเมื่อเช้าได้ข้อเมื่อเช้ามีคนส่งข้อความมาหนึ่งข้อความ เป็นข้อความที่ผมจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง แหม มึงคิดว่าเงินมึงซื้อได้ทุกอย่างใช่ไหมฮะ ให้มันรู้กันไปว่าเงินกับความเป็นมนุษย์มึงจะเหลืออะไร การทำมาหากินถ้าไม่มีธรรมาภิบาลผูกขาดเจ้าสัวนายพลอำนาจกฎหมายผูกขาด ระบบ ที่ไม่อยากจะพูดมันคือการทำลายทั้งประเทศ วันนี้หลายเรื่องนะ หลายเรื่องนะเราเนี่ยหลายเรื่องนะ เยอะนะ เยอะนะไปบีบนะ เริ่มบีบสถานีนะ เยอะนะนึกว่ากลัวใช่ไหม ไม่กลัวหรอก แชร์ไปให้ถึง แชร์ไปให้ถึง สิบสองเค แล้วเดี๋ยวผมจะประกาศอะไรให้ฟัง แชร์ไป แชร์ไปเลย แชร์ไปช่องสามแชร์ไปช่องไหนก็แชร์ไป แชร์ไปให้หมด ซี พี ทำเนียบ ผู้ประกอบการค้าแชร์ไม่ต้องโทรมานะ ผมขอประกาศตั้งแต่วินาทีนี้ หยุดบทบาทพิธีกรรายการครัวคุณต๋อย ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ถ้าสัญญาณมาว่า อย่าให้พูดเรื่องเจ้าสัวเพราะกลัวจะไม่ได้สปอนเซอร์จบ ใครเห็นด้วยกับหัวใจ จบ ใครอยากจะก้มเอาเศษตังค์มันเชิญ ไม่ต้องส่งข้อความมาแสดงอิทธิฤทธิ์เหนือผม ส่วนรายการอื่นเดี๋ยวจะเคลียร์ เมื่อมันอันนี้มาด่วนจัดไป ตามสบาย เพราะฉะนั้นใครจะแพนอะไรใครจะทำอะไรเชิญ ไม่มีหน้าผม ผมไม่ support พวกคุณเด็ดขาดจำเอาไว้จำเอาไว้จำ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  ไม่มีทาง และอย่าคิดว่าผมกลัว และ ด้วยความเคารพ ผมเคารพทุกคนที่ทำงานด้วยกัน ผมจึงปล่อยตัวเองให้ฟรี เพื่อให้ไม่เป็นปัญหาต่อทุกคน เพราะผมจะใช้สมองทำงาน ผมไม่อยากให้คุณเอาเศษตังค์ของคุณมาบังคับผมจำเอาไว้เพราะฉะนั้นสถานีไม่ต้องมาตื่นเต้นกับผม ทีวีไม่มีอนาคตหรอกจำเอาไว้